ภาพของเศรษฐีในหัวของคุณเป็นแบบไหนกัน อาจจะเป็นภาพคนนั่งบนรถซูเปอร์คาร์หรืออยู่ในเพนท์เฮาส์หรูใจกลางเมือง จริงไหม แต่ภาพของเศรษฐีที่โลกรักมากที่สุดคนหนึ่ง กลับเป็นภาพชายผมยาว นั่งกินแซนด์วิชอยู่ข้างถนน นั่งรถไฟใต้ดิน แล้วก็แบ่งเงินให้ทีมงานอย่างเงียบๆ นั่นเอง ผู้ชายคนนั้นคือ Keanu Reeves วันนี้เลยจะชวนมาแกะรอยกันว่าปรัชญาอะไรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังไลฟ์สไตล์ของเขา และมันจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องความรวยกับความสุขในชีวิตของคุณไปตลอดกาลได้ยังไง หลายคนอาจจะถามว่า แล้วทำไมเราต้องมานั่งถอดรหัสชีวิตของผู้ชายคนนี้ด้วยคำตอบนั้นพูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ เพราะเขาคือบททดสอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว คือคนคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนยอดสุดของความสำเร็จ มีทรัพย์สินเงินทองมากกว่า 400 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือก็คือราวๆ 14,000 ล้านบาท แต่กลับเลือกใช้ชีวิตที่มันสวนทางกับภาพเหล่านั้นอย่างสิ้นเชิงเลย ดังนั้นเรื่องราวของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของดาราใจบุญธรรมดา แต่มันคือหลักฐานที่มีชีวิตที่พิสูจน์ให้เห็นว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง มันลึกซึ้งกว่าตัวเลขในบัญชีธนาคารมากมายนัก ถ้าได้ฟังเรื่องนี้จนจบนะ คุณจะได้เรียนรู้รหัสลับ 5 ข้อ ที่เป็นเหมือนกฎเหล็กในการใช้ชีวิตของเขาเลย 5 กฎที่จะทำให้คุณแยกแยะได้ ระหว่างความรวยแบบเปลือกๆกับความรวยจากแก่นแท้ข้างใน แล้วเรื่องนี้มันสำคัญอย่างยิ่งเลย เพราะในยุคที่ทุกคนพยายามตะโกนให้โลกรู้ว่าตัวเองมีดีอะไร คนที่เข้าใจวิธีรวยเงียบเนี่ยแหละ จะเป็นผู้ชนะที่แท้จริงในเกมชีวิต เอาล่ะ มาเริ่มถอดรหัสลับข้อแรกกันเลยดีกว่า รหัสลับข้อที่ 1 ก็คือ กฎแห่งการไม่ผูกติด ลองจินตนาการตามดูนะ ว่าคุณกำลังจะได้แสดงหนังฟอร์มยักษ์เรื่องหนึ่ง แต่ทีมงานกลับมาบอกว่ามีงบไม่พอที่จะจ้างนักแสดงในตำนานมาร่วมฉากด้วย คนส่วนใหญ่ก็คงคิดว่านั่นมันเป็นปัญหาของทีมงานไม่ใช่เรื่องของเราจริงไหม แต่สำหรับ Keanu Reeves มันไม่ใช่แบบนั้น ในหนังเรื่อง The Devil's Advocate เขายอมหั่นค่าตัวของตัวเองลงไปหลายล้านเหรียญเพื่อให้หนังมีงบประมาณมากพอที่จะจ้างนักแสดงระดับตำนานอย่างอัลพาชิโน เขารู้ดีเลยว่าการได้แสดงร่วมกับอัลพาชิโนเนี่ยมันจะทำให้หนังเรื่องนี้กลายเป็นตำนาน และสิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่สำคัญกว่าเงินทองมากมายนัก หรืออย่างในหนังที่สร้างชื่อให้เขาไปทั่วโลกอย่างเรื่อง The Matrix เขาก็ทำสิ่งเดียวกันนี้อีกครั้งหนึ่ง เขายอมลดค่าตัวของตัวเองลงไปอีก เพื่อให้แน่ใจว่าทีมงานฝ่าย Special Effects จะมีงบประมาณเพียงพอที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ประโยคหนึ่งที่สะท้อนความคิดของเขาได้เป็นอย่างดีเลย เขาบอกว่าเงินคือสิ่งสุดท้ายที่ผมคิดถึง ผมสามารถใช้ชีวิตด้วยสิ่งที่ผมมีอยู่แล้วไปได้อีกหลายศตวรรษ นี่ไม่ใช่แค่การถ่อมตัวธรรมดา แต่มันคือปรัชญาที่ลึกซึ้งที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไป หัวใจของกฎข้อนี้ก็คือ การแยกแยะสิ่งที่ควบคุมได้ออกจากสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เท่านั้นเอง Keanu Reeves เขาสามารถควบคุมคุณภาพการแสดงของเขาได้อันนี้แน่นอน เขาสามารถทุ่มเทฝึกฝนเพื่อให้งานออกมาดีที่สุด แต่เขาควบคุมค่าตัวหรือรายได้ของหนังไม่ได้เลย เขาจึงเลือกที่จะโฟกัสในสิ่งที่เขาสามารถสร้างให้มันเป็นอมตะได้ นั่นก็คือคุณภาพของผลงาน แทนที่จะผูกความสุขและความสำเร็จของตัวเอง ไว้กับตัวเลขเงินทอง ซึ่งมันเป็นเพียงภาพมายา เมื่อไหร่ก็ตามนะ ที่เราเอาคุณค่าของตัวเองไปผูกติดไว้กับสิ่งของนอกกาย ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ตำแหน่ง หรือคำสรรเสริญเยินยอ เราก็ได้มอบอำนาจในการควบคุมความสุขของเราให้คนอื่นไปเรียบร้อยแล้ว แต่วันไหนที่เราเรียนรู้ที่จะไม่ผูกติด วันนั้นแหละเราจะได้รับอิสรภาพที่แท้จริงกลับคืนมา แล้วเราจะเอากฎข้อนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงล่ะ จริงๆ แล้วมันง่ายกว่าที่คิดนะ ลองถามตัวเองดูสักครั้งว่าตอนนี้มีอะไรในชีวิตหรือเปล่า ที่เรากำลังยึดติดกับมันมากเกินไป อาจจะเป็นตำแหน่งงานใหม่ที่อยากได้ใจจะขาด อาจจะเป็นยอดไลค์ในโซเชียลมีเดีย หรืออาจจะเป็นคำชมจากหัวหน้างานก็เป็นได้ ลองฝึกปล่อยวางจากสิ่งเหล่านั้นดูสักหนึ่งเรื่อง แล้วคุณจะค้นพบความจริงที่น่าอัศจรรย์ว่า สุดท้ายแล้ว คุณก็ยังสามารถมีความสุขได้ โดยไม่มีสิ่งเหล่านั้นเลย และเมื่อคุณเป็นอิสระจากความคาดหวังภายนอกแล้ว คุณก็จะพร้อมสำหรับรหัสลับข้อถัดไปได้เลย รหัสลับข้อที่ 2 กฎแห่งการให้แบบไม่เปิดเผยตัวตน หลังจากความสำเร็จแบบถล่มทลายของหนังเรื่อง The Matrix Keanu Reeves ก็ได้รับส่วนแบ่งรายได้มหาศาลเลยทีเดียว แต่แทนที่เขาจะเก็บเงินนั้นไว้เพื่อตัวเอง เขากลับทำในสิ่งที่โลกต้องจดจำ เขามอบเงินรายได้ส่วนใหญ่ของเขา ซึ่งว่ากันว่าสูงถึง 75 ล้านเหรียญให้กับทีมงานเบื้องหลังทั้งหมดเลย ทั้งทีมสตันแมนแล้วก็ทีม Special Effects เขาให้เหตุผล
คนเหล่านี้คือฮีโร่ตัวจริงเลยว่า คนที่ทำงานหนักที่สุด และสมควรได้รับมันมากที่สุดแล้ว แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าจำนวนเงิน ก็คือวิธีการที่เขาให้นั่นเอง เขาทำทุกอย่างอย่างเงียบเชียบ ไม่มีการออกสื่อ ไม่มีการแถลงข่าว จนกระทั่งทีมงานเองนั่นแหละ ที่เป็นคนออกมาเปิดเผยเรื่องราวนี้สู่สาธารณะ นี่คือสิ่งที่คนไทยเราเรียกว่า การปิดทองหลังพระอย่างแท้จริง มันคือการกระทำที่อยู่เหนือการโอ้อวด อยู่เหนือความต้องการ การรับจากสังคม ในทางจิตวิทยาแล้วนะ การให้โดยไม่หวังผลตอบแทนแบบนี้ จะสร้างความสุขที่ลึกซึ้งและยั่งยืนกว่ากันมาก เพราะมันคือการเติมเต็มจากข้างใน เป็นความสุขที่เกิดจากการเคารพในคุณค่าของตัวเอง ไม่ใช่ความสุขจากการโหยหาคำชื่นชมจากคนอื่น
ทีนี้เราจะใช้กฎข้อนี้ในชีวิตได้ยังไง มันไม่ยากเลย ไม่จำเป็นต้องเริ่มด้วยเงินก้อนโตแม้แต่น้อย ลองเริ่มจากการทำความดีเล็กๆ น้อยๆ แบบที่ไม่ต้องมีใครรู้ อาจจะเป็นการหยอดเงินใส่ตู้บริจาคโดยไม่ต้องถ่ายรูป การช่วยเก็บขยะในที่สาธารณะ หรือการกล่าวคำขอบคุณพนักงานบริการด้วยความจริงใจ ลองทำสิ่งเหล่านี้ดูโดยไม่ต้องโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย แล้วสังเกตความรู้สึกอิ่มเอมที่เกิดขึ้นในใจ นั่นแหละคือความรู้สึกของความรวยจากข้างใน เป็นความรู้สึกที่ไม่มีใครพรากไปจากคุณได้เลย เมื่อคุณค้นพบความสุขจากการให้แบบเงียบๆแล้ว รหัสข้อต่อไปก็จะเปิดเผยตัวมันเองออกมา รหัสลับข้อที่ 3 กฎแห่งการใช้ชีวิตเยี่ยงคนธรรมดา ภาพจำของ Keanu Reeves ที่คนทั้งโลกคุ้นเคยกันดี มันไม่ใช่ภาพบนพรมแดงที่หรูหราเลยแม้แต่น้อย แต่เป็นภาพที่เขานั่งอยู่บนรถไฟใต้ดินในนิวยอร์กและลุกขึ้นให้ผู้หญิงคนหนึ่งได้นั่ง เป็นภาพที่เขานั่งอยู่บนม่านนั่งข้างถนน แบ่งปันเรื่องราวและอาหารให้กับคนไร้บ้าน เหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่ง ไม่มีการ์ดรายล้อม ไม่มีท่าทีของซุปเปอร์สตาร์หมื่นล้านเลย นี่ไม่ใช่การสร้างภาพนะ แต่คือการเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่กับความจริง เขาเลือกที่จะไม่สร้างกำแพงขึ้นมา เพื่อกีดกันตัวเองออกจากโลกภายนอก เขาเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยว่า ความมั่งคั่งเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับความแปลกแยก นี่คือการฝึกฝนเพื่อลดอัตตาหรืออีโก้ของตัวเองให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะเมื่อเราไม่ต้องแบกหัวโขน ไม่ต้องพยายามรักษาภาพลักษณ์อะไรบางอย่าง ชีวิตมันก็จะเบาสบายขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียว และทำให้เราเข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้ง่ายขึ้นด้วย วิธีนำไปปรับใช้ก็คือ ลองถอดหัวโขนของคุณออกดูบ้าง ไม่ว่าจะเป็นหัวโขนของคำว่าหัวหน้า ผู้เชี่ยวชาญ หรือแม้แต่คำว่าพ่อหรือแม่ แล้วลองพูดคุยกับผู้คนด้วยความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน ลองคุยกับพี่รปภ.ที่หน้าหมู่บ้าน หรือน้องพนักงานในร้านกาแฟด้วยความสนใจจริง ๆ คุณอาจจะค้นพบก็ได้นะว่า โลกใบนี้มันกว้างใหญ่และมีมิติมากกว่าที่คุณเคยเห็น จากมุมเดิมๆของคุณเยอะเลยทีเดียว รหัสลับข้อที่ 4 กฎแห่งการรักในโศกนาฏกรรม เบื้องหลังรอยยิ้มแล้วก็แววตาที่ใจดีของ Keanu Reeves เขาต้องผ่านเรื่องราวที่เจ็บปวดอย่างแสนสาหัสมาแล้ว ทั้งการสูญเสียลูกสาวที่คลอดก่อนกำเนิด และการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของคนรัก จากอุบัติเหตุในเวลาไล่เลี่ยกัน หลายคนอาจจะจมอยู่กับความทุกข์นั้นไปตลอดชีวิต แต่ Keanu Reeves เลือกที่จะเผชิญหน้ากับมัน เขาเคยกล่าวประโยคที่ลึกซึ้งเอาไว้ว่า ความเศร้าโศกมันเปลี่ยนรูปทรงได้ แต่มันไม่มีวันหายไป เขาไม่ได้ปฏิเสธความเจ็บปวดนะ แต่เขาเรียนรู้ที่จะโอบกอดมัน และใช้มันเป็นพลังในการทำความเข้าใจโลก และเพื่อนมนุษย์ได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความใจดีของเขา ดังนั้นมันจึงไม่ใช่ความใจดีแบบโลกสวย แต่เป็นความใจดีของคนที่เข้าใจแก่นแท้ของความทุกข์นั่นเอง นี่คือหัวใจของปรัชญาที่เรียกว่าการรักในโชคชะตาของตนเอง คือการยอมรับว่าทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะดีหรือร้าย มันคือส่วนประกอบที่หล่อหลอมให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเราทุกคนแน่นอนว่า ไม่มีใครที่ไม่เคยมีบาดแผล แทนที่เราจะพยายามซ่อนมันเอาไว้ ลองเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ยอมรับมันดู ว่ามันคือส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ความผิดพลาดและความเจ็บปวด มันคือบทเรียนที่มีราคาแพงที่สุด และคนที่เรียนรู้จากมันได้ ก็คือคนที่มีปัญญาและมั่งคั่งจากภายในอย่างแท้จริง และนี่ก็คือรหัสลับข้อสุดท้ายที่จะเติมเต็มภาพทั้งหมดให้สมบูรณ์ รหัสลับข้อที่ 5 กฎแห่งการให้เกียรติในทุกงานที่ทำ หากคุณเคยดูหนังเรื่อง John Wick คุณจะเห็นว่าการต่อสู้ของเขานั้นมันสมจริงอย่างมาก ซึ่งนั่นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย เบื้องหลังฉากเหล่านั้นคือการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงเป็นเวลาหลายเดือน เขาใช้เวลาฝึกยุทธวิธีทางทหาร เขาใช้เวลาฝึกยุทธวิธีทางทหาร และการยิงปืนกับหน่วยรบพิเศษตัวจริง ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว เขาสามารถใช้สตันท์แมนก็ได้ คลิปการฝึกซ้อมของเขากลายเป็นไวรัลที่ทำให้คนทั้งโลกได้เห็นว่า นี่ไม่ใช่แค่การแสดง แต่มันคือความทุ่มเทอย่างสุดหัวใจ เขาไม่ได้มองว่ามันคืองานแสดง แต่มองว่ามันคืองานฝีมือที่ต้องให้เกียรติและทำให้ดีที่สุดในทุกๆรายละเอียดเลย คนที่รวยเงียบอย่างแท้จริง จะให้ความสำคัญกับคุณภาพของสิ่งที่ทำมากกว่าผลตอบแทนที่จะได้รับ เพราะพวกเขามีความเชื่ออย่างสุดหัวใจเลยว่า เมื่อคุณภาพของงานมันถึงขีดสุดแล้ว ผลตอบแทนที่ยอดเยี่ยม มันจะตามมาเองโดยอัตโนมัติ ความภาคภูมิใจในผลงานที่ไร้ที่ติ คือทรัพย์สินที่ไม่มีใครสามารถขโมยไปจากคุณได้เลย ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำงานอะไรก็ตาม ลองมองมันให้เป็นงานฝีมือชิ้นเอกดูสิ ลองหาทางพัฒนามันให้ดีขึ้นอีกแค่วันละ 1%ความรู้สึกภูมิใจในตัวเองนี่แหละ คือความมั่งคั่งที่แท้จริง และนี่ก็คือรหัสลับทั้ง 5 ข้อที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของผู้ชายที่ชื่อ Keanu Reeves เพื่อสรุปหัวใจสำคัญอีกครั้งนะ 1. กฎแห่งการไม่ผูกติด คือการปล่อยวางจากสิ่งนอกกาย 2. กฎแห่งการให้แบบไม่เปิดเผยตัวตน คือการสร้างสุขจากข้างใน 3. กฎแห่งการใช้ชีวิตเยี่ยงคนธรรมดา คือการลดอัตตาและอยู่กับความจริง 4. กฎแห่งการรักในโศกนาฏกรรม คือการเปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นปัญญา และ 5. กฎแห่งการให้เกียรติทุกงาน คือการสร้างคุณค่าที่แท้จริง นั่นเอง รหัสลับทั้ง 5 ข้อนี้ มันไม่ใช่ 5 นิสัยธรรมดา แต่มันคือปรัชญาการใช้ชีวิตทั้งหมด ที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นคนที่โลกหลงรัก ความรวยที่แท้จริง อาจไม่ใช่การมีทุกอย่างที่คุณอยากได้ แต่คือการค้นพบว่า คุณไม่ต้องการในสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องมีต่างหาก Keanu Reeves ไม่ได้พยายามที่จะจน เขาแค่ไม่เคยพยายามที่จะโชว์ว่ารวย เท่านั้นเอง และนั่นอาจเป็นบทเรียนที่แพงที่สุดที่เงินก็ไม่สามารถซื้อให้เราได้ แล้วคุณล่ะ รหัสลับข้อไหนกัน ที่โดนใจแล้วก็อยากจะนำไปปรับใช้มากที่สุดเลย ลองคอมเมนต์แบ่งปันมุมมองของคุณไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะ ก็ขอให้ทุกคนได้ค้นพบความมั่งคั่งในแบบฉบับของตัวเอง ความร่ำรวยที่เงียบสงบแต่ทนพลัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปสั้น สวัสดีครับ